เห็นพี่เห็นน้องนะน้องๆใส่ใจยายผู้เฒ่าแล้วก็เห็นเขามีความสุขเนาะยิ้มบานที่ได้การใส่ใจจากลูกใกล้ตัวบอกเลยนะปลื้มปิติวันนี้อืม จริงๆนี่แหละผู้เฒ่า ความห่วงใยรักและห่วงใยของคนแก่จะอยู่กับคนใกล้ตัว แล้วคนใกล้ตัวก็เข้าใจละสู้งานกันทั้งนั้นเนาะ อืมเวลาดูแลก็น้อยมันก็ธรรมดาและหนึ่งสิ่งก็คือสุขภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่แต่บอกเลยน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า คำว่าเรามีพ่อแม่เนาะคนไกลเป็นเงินคนใกล้เป็นผู้ดูแลหัวใจพี่น้องอืมทำงานกันคนละหน้าที่ดูแลกันคนละมุมมีขาดบ้างเสียบ้างทะเลาะกันบ้างอืมแต่เคลียร์กันเข้าใจไปวันๆมันก็เป็น ความสุขและก็เป็นการรักษาหัวใจผู้เฒ่านะสมบัติชิ้นสุดท้ายของพวกเราก็เหลือแต่ยายเนาะเหลือแต่แม่นี่แหละวันนี้ยิ้มบานปลื้มปิติมีแต่ข่าวดีในช่วงนี้ลูกสาวคนน้อยเพิ่นกานะคะ กำลังสิเป็นหนี้ก้อนใหญ่วะเถอะเออนะขยายกิจการก๋วยเตี๋ยวเออกู้เงินถ้าทำขาดก็ซื้อบ้านซื้อช่องเนาะมันก็เป็นความปลื้มปิติเพราะทุกคนก็ดิ้นรนอ่าด้วยความสามารถของตัวเองยายจ๋ามานั่งมองยายจ๋าก็มีความสุขน้ำเรายิ่งฟังเสียงยายนะพูดถึงลูกๆในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขของผู้เฒ่าที่ยายใจผ่องโตเพราะความห่วงใยของผู้เฒ่าที่อยู่ทางบ้านนะไม่ได้ห่วงใยเราเพราะว่าเราน่ะในชีวิตเราไม่เคยสร้างความทุกข์ให้เขาต้องคิดถึงและห่วงเนาะแต่ตัวผู้เฒ่าอ่ะก็จะห่วงคนใกล้เราเห็นสีสันวันนี้โอ้ยค่อยละสดชื่นนำชุ่มฉ่ำในหัวใจทุกคนทำดีได้ดีเสมอนะคะนะบุญใหญ่กับการได้ดูแลพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาจนเติบโตให้เรามีชีวิตจนถึงวันนี้นะคะหลังจากเรามีครอบครัวเราได้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะมีหน้าที่ดูแลลูกเช่นกันเราย้อนถึงการทำดีกับพ่อกับแม่นะคะวันข้างหน้าลูกเขาก็ได้เห็นว่าเราทำอะไรไว้และเราก็จะได้รับสิ่งนั้นเช่นกันยายจ๋าเชื่อนะคะเออในส่วนดูแลหรือยังไงอะไรนั่นคือชีวิตในอนาคตสำหรับยายจ๋าวันนี้สองวันแล้วเนาะ สองวันแล้วนะคุยกับยายยิ้มปลื้มปิ่ม และผู้เฒ่าก็มีความสุข อืมอ่าพูดถึงลูกๆในมุมที่พัฒนาขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะช่วยกันเติมช่วยกันเสริมช่วยกันให้กำลังใจพี่น้องขารู้ไหมว่าเงินที่หยิบยื่นให้พ่อแม่เนี่ยคนใกล้เนี่ยเงินร้อยนะนานๆได้เนี่ยมันจะเป็นรางวัลและกำลังใจผู้เฒ่ามากอืมอย่างเราเนี่ยคนดูแลประจำเขาเรียกว่ามันเป็นปกติเออเขาแกก็จะมองเฉยๆแต่สิ่งที่ได้และหยิบยื่นจากลูกรอบข้างนะคะ มันเป็นรางวัลที่เขาปลื้มปิ่มจริงๆ แล้วก็ทำให้ยายจ๋าทางไกลมีความสุขไปด้วยอยากเห็นยายยิ้มแป้นโดยไม่ทุกข์ไปกับลูกแบบเนี้ยเออดีใจกับการใส่ใจของลูกๆทุกคนนะโอ้ยแค่นี้ล่ะชีวิตพี่น้องขาจริงๆสุขใดในเล่าเห็นแม่ยิ้มแป้นสุขใดในเล่าเห็นแม่มีความสุขนะช่วยกันเติมเต็มกันเนาะเพราะว่าชีวิตผู้เฒ่าก็ถอยหลังลงทุกวันขอบคุณขอบคุณน้องสาวคนเล็กขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องชายน้องสะใภ้และก็นานารอบข้างที่คอยใส่ใจ นะให้ส่งอาหารเนาะเออดูแลไว้ค่ะยายจ๋าเด้อ ขอบคุณหลายๆ